สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่ ในป่าอีกเหมือนเคยที่นี่เขาพะเนินทุ่ง อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานเนาะ ก็ เส้นทางที่ขึ้นมา เป็นลักษณะทางหินลูกรัง แล้วก็ ทางเนี่ยก็จะมีชันเป็นระยะระยะนะ เจ้าหน้าที่ต้องให้ใช้รถ โฟร์วีล สี่คูณสี่ขึ้นมานะครับเพราะว่าถ้ารถสองล้อแล้วมันอาจจะลำบากหน่อยนึงเนาะ ระยะทางก็เป็นอย่างที่เห็นเนี่ย จะเป็นเป็นป่าไม้อยู่บนข้างๆจะเป็นเหว แล้วจะเป็นทางชันต้องใช้กำลังรถเยอะหน่อย ส่วนทางขึ้นมาแล้วก็จะผ่านเป็นลาน กางเต็นท์ติดต่อเจ้าหน้าที่ ส่วนวันนี้เราได้นอนบ้านพักหลังที่สาม เดี๋ยวเราจะไปดูบ้านพักกัน แล้วก็ดูตรงช่วงทางขึ้นเดี๋ยวจะให้ดูตรงช่วงทางขึ้นนะครับ นี่พอหลังจาก หลุดลานกลางเต็นท์ขึ้นมา ก็จะวิ่งเข้ามาในป่าหน่อยหนึ่งแล้วก็จะเป็นเส้นทาง ซึ่งสู่บ้านพัก บ้านพักแต่ละหลังเนี่ยก็จะอยู่ห่างๆกันนะครับจะเงียบสันโดษ นี่คือบ้านหลังที่สามที่เรา เข้าพักในวันนี้ ยังไงเดี๋ยวเรา ไปดูบ้านพักกันว่า ข้างในเป็นยังไงและด้านหลังบ้านมีอะไรบ้างไปไปดูกัน นี่คือ บ้านหมายเลขสามพะเนินทุ่งนะครับ แล้วก็จอดรถหน้าบ้านเลย ลืมบอกไปวันนี้มากับเพื่อนสมาชิก อีกสี่ท่านรวมทั้งผมเป็นห้า นี่คือวิวหน้าบ้าน วิวหน้าบ้านจะเป็นเหวลึกลงไปและมองเป็นเห็นภูเขาสลับซับซ้อน นั่นสมาชิกของเรา อีกสามท่าน แล้วก็จะมีโต๊ะให้นั่ง สำหรับ ดื่มกินนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูในบ้านกันก่อนเป็นไง นี่ เข้ามาในบ้าน เปิดเข้ามาจะเป็นห้องโถงใหญ่ ตรงนู้นจะมีที่นอน อ่าอะไรล่ะสำรอง ในบ้านหลังใหญ่จะมีสี่ห้องเล็ก นี่ห้องหนึ่ง ห้องสอง ห้องที่สามและห้องที่สี่ ประตูที่เห็นนี้ จะเป็นประตูเดินลงไปสู่หลังบ้าน ไปดูกัน ลงไปหลังบ้าน หลังบ้านจะเป็นวิวป่าเนาะ ที่เห็นวิวป่า อ่าแล้วจะมีโต๊ะให้นั่งชิลสำหรับ ดื่มหรือกินตอนกลางคืนก็พอได้เนาะ พอเราออกมาจากทางด้านหน้าบ้านนะครับ
แต่ถ้ากลัวรถไฟฟ้าไปอ่ะมัน
ก็จะเจอวิว ภูเขาอย่างที่บอกทีแรก
สามชั่วโมงอ่ะ
ตรงนี้ก็เป็นสมาชิกเรา
เออกูต้องออกไปก่อน
อ่าตั้งโต๊ะกันแล้วนะครับ
เพราะว่า
อากาศก็ออกเย็นๆหน่อย
เพราะว่ากูเสียเวลาขาไปกูเสียเวลาสี่ครั้ง
ก็ คุยกันออกรถออกชาติ
สี่ครั้งครั้งละตีละครั้งละชั่วโมงสี่ชั่วโมงเลย
เป็น เพื่อนร่วมนักเรียนขาสั้นกัน
วิ่งกี่โล
วิ่งได้สี่ร้อยแปดสิบ
มา
เฮ้ยสองครั้งถึงแล้ว
ตั้งแต่ปีสอง
เพราะมันออกจากออกจากเพชรไปก็ save ไป
หกสองเจ็ดสองแปดสองเก้านะครับ
ร้อยโลแล้ว
อ่า กูต้องไปเติมนู่นน่ะแถวแถว
มามันมาพัน เติมเนี่ยชุมพรที่
ชุมพร
คุยกัน
หนึ่งไป
ชุมพร
เรื่องเที่ยวครับ
โอ้ยมันมันคือเห็นปั๊บกูต้องรีบเข้าจอดเลยไง
มีป่าวะ
และ
เดี๋ยวไปก่อน
save
เดี๋ยวดูบรรยากาศ
เออคือต้อง save เข้าใจป่ะ
ตอนเย็นๆ และเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะพาไปดูทาง
หมดคือขึ้นสไลด์ไปก็
ด้านบนด้วย
หาบ้านพักแถวแถวโรงโรงพักตำรวจอะไรเงี้ยไปเสียบชาร์จฉุกเฉิน
ตรงที่เป็น เป็นลานกลางเต็นท์เขานะครับ
อ่าเดี๋ยวเราไปหาอาหารค่ำนะครับ
เฮ้ยมีที่ชาร์จป่ะอ้วนที่ชาร์จเสียบไปดิ
หาอาหารค่ำนะครับ อันนี้อ่าโชเฟอร์ของเรา อ่าเป็นอ้วน อ่าก็จะพาเราไป สนับสนุนสวัสดิการของร้านเขาพะเนินทุ่งเขาก็จะมีกับข้าวขาย อ่าเปิดเปิดหกโมงเช้าปิดหกโมงเย็นนี่ห้าโมงครึ่งเราก็ต้องรีบ ต้องรีบไปตุนไว้ก่อนนะครับจะมีพวกผัดกะเพราผัดผักแล้วก็แกงนะครับ
ตรงนี้คือจุดบริการนักท่องเที่ยวแล้วก็มาจอดรถตรงด้านนี้ ตรงนี้เป็นที่จำหน่ายของที่ระลึกและเครื่องดื่มพร้อมทั้งอาหาร เราก็มาสั่งอาหารเป็นกับข้าวไปอุดหนุนพี่เขา เพราะว่าพี่เขาดูแลเรื่องที่พักให้เรา เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นไปตรงทางด้านนี้ขึ้นไปข้างบนจะเป็นลานกลางเต็นท์ เดี๋ยวไปดูกันลานข้างบนเป็นไงบ้างแต่วันนี้คนเยอะหน่อย ไปดู เมื่อขึ้นมาด้านบน ลานกลางเต็นท์ ก็จะเป็นเนินลานกว้างๆเรียบๆก็จะมีเต็นท์เยอะแยะเลย เต็นท์ปักกันเรียงราย ส่วนเต็นท์แบบนี้ก็จะเป็นเต็นท์ของทางอุทยาน มีไว้บริการนักท่องเที่ยว ก็จะกางไว้ให้แล้วก็ นักท่องเที่ยวสามารถมา เช่า มีพร้อมเครื่องนอนเสร็จหมดเรียบร้อย พวกเราที่มาก็ขึ้นมาเที่ยวกันข้างบน เสร็จแล้วเราก็จะลงไปนอนบ้านพักกัน ขึ้นมาดูลานกลางเต็นท์เสร็จแล้ว วันนี้ถ้าหากมานอนลานกลางเต็นท์ก็คงจะหา ที่ปักเต็นท์ยากเหลือเกิน เพราะว่าลานเต็มแทบหมด ดูเสร็จปุ๊บ พวกเราก็เดินลง จากลานกลางเต็นท์ แล้วพวกเราก็เดินลงจากเนินเนินกลางเต็นท์ลงไปข้างล่าง เดินกลับขึ้นรถ เพื่อที่จะไป จุดชมวิว ตรงระหว่างจาก จุดที่เรามาซื้ออาหารไปที่บ้านจะมีจุดชมวิวอยู่ตรงกลางทางเดี๋ยวไปดูตรงจุดชมวิวกันนะว่าเป็นไง
ถ้ามึงลงรถปั๊บมึงโดนเลยนะไอ้เหี้ย
นี่มาถึงจุดชมวิวพะเนินทุ่ง ตรงด้านนี้เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไป ไปดูจุดชมวิว พะเนินทุ่งวิวพอยต์ดูซิว่าเป็นยังไงไปดูกัน เหนื่อย นี่ ครับ ที่เห็นอยู่ ขึ้นมาถึงบน จุดชมวิวพะเนินทุ่ง จุดนั้น ที่จะเราจะเห็นคนมาถ่ายรูปกันบ่อยๆ เดี๋ยวไปดูตรงนั้นกัน ไป รอเข้าคิวถ่ายรูปกับเขา หาก ยืนอยู่ตรงกลาง จะเห็นวิวสามร้อยหกสิบองศา ดูวิวรอบๆนะครับ เป็นไงสวยไหม เดี๋ยวขอไปถ่ายรูปกับป้ายพะเนินทุ่งก่อน
แสงหมดพอดี
เฮ้ยสว่างอยู่
พวกเราก็ผลัดเปลี่ยนกันไปถ่ายรูปเดียวนะครับ กับป้ายพะเนินทุ่ง ที่เราตามหาอยู่ สุดท้ายเราก็เจอมันอยู่บนจุดชมวิวนี่เองนะครับพะเนินทุ่งวิวพอยต์ครับ ตอนนี้แสงก็ น้อยเต็มทีและใกล้จะหมดแล้วนะครับ ยังไงเราก็ต้องรีบถ่ายกันให้เสร็จแล้วลงข้างล่าง
ภาพเงามันจะมืด
หลังจากที่ เราถ่ายรูปกันเสร็จเรียบร้อย ก็เดินทางกลับ ที่พักนะครับเพราะว่า เดี๋ยวเราจะไปนั่งกินข้าวเย็นกันที่นั่นต่อโอเคครับยังไงเดี๋ยวไปต่อที่พัก
มึงจะทิ้งเพื่อนเลยเหรอ เขาไม่อาบกันแล้วมึงจะอาบเนี่ย
กลางคืนเราก็มีการ
ต้องล้าง
ปิกนิกกัน
เออมึงก็ล้างหน้าล้าง
แล้วก็ก่อไฟ
ล้างหน้าล้างไอ้นั่นไปดิ
ผิงกันเพราะอากาศก็เย็นพอสมควร
เออล้างหน้าล้างน้องไปดิ ตุ๊กแกร้องแน่
เดี๋ยวครึ่งกูก็ไม่อาบอีกอ่ะ
นี่ก็เป็นโต๊ะที่เรานั่งกินกัน
ตอนแรกกูกะว่าจะชุดเที่ยวชุดกลับ
กินข้าวกันเมื่อกี้นี้
เดินมาอะไรวะชุดกินชุดเที่ยวชุดเดียวกันอยู่นะกูเอามาเปลี่ยนละ
บางคนก็พักผ่อนอิริยาบถ แล้ว สำหรับค่ำคืนนี้ก็คงมีแค่นี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ดูบรรยากาศยามเช้า คืนนี้ต้องขอตัวเข้านอนก่อน
ดูนะเรือ
อ๋อ สวัสดีครับ เช้าแล้วของวันใหม่ เออ เดี๋ยว วันนี้ ออกไปดูข้างนอกว่า จะมี ทะเลหมอกไหม เราคงไม่ต้องไปถึงจุดชมวิวก็ได้มั้ง หน้าบ้านเราเนี่ย มันก็พอจะเป็น จุดชมวิว ได้เหมือนกัน เดี๋ยวเดินลองเดินออกไปดู เราก็ เดี๋ยวออกจากบ้านเดินไปดูทะเลหมอกกัน โอ้โห มีมีครับวันนี้มีทะเลหมอกด้วย ไปดูกัน มีทะเลหมอกด้วยนั่น สมาชิกเราก็ตื่นแล้วครับ
รูปเดิม
โอ้โห ทะเลหมอก กำลังแน่นเลย แต่อยู่ไกลเราหน่อย นู่นขาวๆนู่น เดี๋ยวเราลองดูตอนสายๆกว่านี้หน่อย พอเช้ามา สายๆหมอกก็ยังยังแน่นอยู่นะครับแล้วก็ มันก็ค่อยๆจางไป ตามเวลาที่พระอาทิตย์ขึ้น พวกเราก็ เริ่มเก็บ สิ่งของเมื่อคืนนี้ เพื่อที่จะต้องเดินทางกลับ ในวันนี้ ทุกคนก็ไปทำภารกิจส่วนตัว รอเวลา สักพักหนึ่ง เดี๋ยวก็จะเคลื่อนตัวออกจากที่นี่ กลับแล้วครับวันนี้สำหรับวันนี้ทริปนี้จากพะเนินทุ่งต้องต้องขออนุญาตกลับก่อนแล้วเพราะว่ามันมีเวลาลงเก้าโมงไม่งั้นแล้วเดี๋ยว
บ้านพัก
รถเขาจะสวนขึ้นมาเขามีเวลาลงเวลาขึ้นไปก่อนแล้วบ๊ายบายปูนปูน ลองปิดดิ เดี๋ยวตังค์รอแป๊บนึง